เผยเทคนิคลดน้ำหนักด้วยไข่ต้มนะครับและตอบคำถามนะครับที่หลายๆคนถามว่าวันหนึ่งถ้าจะทานไข่ต้มเนี่ยทานได้วันหนึ่งกี่ฟองเพื่อที่จะได้ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องไขมันในเลือดสูงนะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับเมื่อคุณชมคลิปนี้จนจบเนี่ยคุณจะทราบเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนที่กำลังสงสัยว่ามันมีวิธีการลดน้ำหนักด้วยไข่ต้มเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับและถ้าจริงเนี่ยต้องทำยังไงนะครับและทานไข่วันหนึ่งได้ไม่เกินกี่ฟองถึงจะไม่ต้องกังวลเรื่องไขมันในเลือดสูงแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อไม่ให้คุณพลาดความรู้ดีๆจากหมอหนึ่งนะครับถ้าคุณชมหมอหนึ่งจาก YouTube สามารถกดติดตามกด Subscribe ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเวลาหมอหนึ่งออกคลิปใหม่ๆมาคุณจะได้รับการแจ้งเตือนตลอดเวลานะครับและหากคุณชมหมอหนึ่งจาก Facebook นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตามเพจหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับคุณก็จะไม่พลาดความรู้ดีๆจากหมอหนึ่งเช่นกันนะครับคราวนี้ย้อนกลับมาในเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือการลดน้ำหนักด้วยไข่ต้มเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่าเพราะว่าในหลายๆคนเนี่ย search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เฮ้ยมันมีวิธีการลดน้ำหนักด้วยไข่ต้มด้วยหรอจริงๆหมอหนึ่งต้องบอกนะครับว่าไข่เนี่ยสามารถช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้แต่ถ้าคุณเข้าใจผิดนะครับแล้วคุณไปทำตามที่ในอินเทอร์เน็ตเขาบอกกันเนี่ยคุณจะสงสัยเลยว่าทำไมน้ำหนักคุณถึงไม่ลดซึ่งก่อนที่คุณจะไปรู้ว่าจริงๆทำไมไข่ถึงช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้นะครับคุณก็ต้องทราบก่อนว่าร่างกายของคุณเนี่ยจะใช้พลังงานจากแค่2แหล่งเท่านั้นก็คือใช้พลังงานจากน้ำตาลแล้วก็ใช้พลังงานจากไขมันดังนั้นโดยปกติที่คุณเนี่ยเคยทำมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่คุณอ้วนขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ร่างกายของคุณเนี่ยใช้น้ำตาลเป็นพลังงานหลักนะครับคุณอาจจะทานเครื่องดื่มที่มีรสหวานมากเกินไปหรือว่าจะทานอาหารที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ง่ายเนี่ยมากเกินไปเช่นพวกข้าวทั้งหลายบางคนกินข้าวเยอะมากวันหนึ่งเนี่ยมื้อหนึ่ง 2-3 ทัพพีแล้วกินขนมปังแล้วก็ตามด้วยผลไม้อีกพวกนี้มันเป็นแป้งหมดเลยซึ่งมันสามารถย่อยและเป็นน้ำตาลได้และก็แน่นอนตามที่หมอหนึ่งบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าถ้าคุณเนี่ยใช้น้ำตาลเป็นพลังงานหลักร่างกายของคุณก็จะไม่เอาไขมันสะสมมาใช้และมีหนำซ้ำถ้าน้ำตาลที่คุณทานเข้าไปมันใช้ไม่หมดมันจะถูกเปลี่ยนรูปไปสะสมเป็นไขมันอีกด้วยเห็นภาพไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีที่คุณจะลดน้ำหนักได้อย่างแรกเลยคุณต้องลดการใช้น้ำตาลลงก่อนแล้วร่างกายของคุณถึงจะไปเอาไขมันสะสมมาใช้คราวนี้หลายคนถามว่าหนึ่งแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไข่ต้มด้วยล่ะบางคนเนี่ยที่เขาลดการทานเครื่องดื่มหวานๆลดการทานแป้งลงแล้วแต่ว่าน้ำหนักก็ยังไม่ลดสักทีเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณเนี่ยได้รับโปรตีนไม่เพียงพอหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยพลังงานที่ทานเข้าไปเนี่ยมันได้จาก3แหล่งคือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะครับซึ่งไข่เนี่ยมันเป็นโปรตีนแต่ร่างกายของคุณไม่ได้ใช้โปรตีนเป็นพลังงานหลักจะใช้แค่แป้งน้ำตาลนะครับแล้วก็ไขมันส่วนโปรตีนเนี่ยหน้าที่หลักของมันคือเอาไปซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายของคุณนะครับดังนั้นไข่จึงมีบทบาทค่อนข้างเยอะเพราะไข่เป็นโปรตีนถูกไหมนะครับมีบทบาทในการที่จะไปซ่อมแซมร่างกายของคุณให้แข็งแรงอยู่เสมอและไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อซึ่งมันเปรียบเสมือนเตาเผาพลังงานของร่างกายของคุณนะครับซึ่งในไข่1ฟองจะมีโปรตีนอยู่ทั้งหมด6กรัมด้วยกัน คราวนี้หลายคนก็ถามว่าโหแล้วอย่างนี้เนี่ยต้องทานโปรตีนจากไข่เนี่ยถ้าทานวันละ5ฟอง6ฟองได้ไหมนะครับถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่มีโรคประจำตัวนะครับคุณควรจะต้องทานโปรตีนให้ได้ 0.8 ถึง 1 เท่าของน้ำหนักตัวของคุณเช่นคุณน้ำหนัก60 คุณก็อาจจะต้องทานโปรตีนประมาณ60 กรัมแต่หากคุณอยากลดน้ำหนักคุณก็อาจจะต้องทานโปรตีนมากกว่านั้นนะครับบางคนที่เขาออกกำลังกาย weight training หนักๆก็อาจจะทาน 1.6 เท่าถึง 2 เท่าเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าคุณมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับไตนะครับคุณอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับเพราะว่าไตของคุณจะกรองโปรตีนได้ไม่มากเท่าที่ควรนะครับดังนั้นถ้าคุณมีโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับไตต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเนาะแต่ถ้าคุณไม่ได้มีโรคประจำตัวแบบนั้นนะครับไข่1ฟองจะช่วยให้คุณได้โปรตีนมากถึง6กรัมเลยทีเดียวคราวนี้ถามว่าแล้วหมอหนึ่งกินไข่วันละกี่ฟองหมอหนึ่งบอกเลยนะครับว่าหมอหนึ่งก็กินวันละ 3-4 ฟองเลยหลายคนอาจจะได้เคยได้ยินมาก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยต้องทานไข่วันหนึ่งแค่1ฟอง2ฟองแล้วกินแต่ไข่ขาวเท่านั้นนะปัจจุบันนี้นะครับเริ่มมีวิจัยออกมาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าไข่เนี่ยบางคนจะกลัวการทานไข่มากเพราะกลัวว่าคอเลสเตอรอลจะสูงแต่คอเลสเตอรอลในร่างกายของคุณเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการทานเป็นหลักนะครับร่างกายของคุณมีการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลหรือสร้างคอเลสเตอรอลอยู่แล้วโดยธรรมชาติเพราะคอเลสเตอรอลเนี่ยทำหน้าที่หลักในร่างกายของคุณเยอะมากอันได้แก่เป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์ของคุณเป็นส่วนหลักๆในการสร้างฮอร์โมนมีหน้าที่เกี่ยวกับความจำเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณจะเห็นว่ามันไม่ได้มีโทษมันมีประโยชน์ด้วยซ้ำนะครับเนาะดังนั้นเนี่ยร่างกายของคุณเลยสร้างมันขึ้นมาเองได้ถึง 70% และคุณได้รับจากการทานในแต่ละวันเข้าไปอีก 30% คราวนี้ทำไมหมอหนึ่งถึงบอกว่าแล้วหมอหนึ่งทาน 3-4 ฟองนะครับจริงๆมันไม่มีตัวเลขตายตัวว่าบอกว่าคุณจะต้องทานเท่านั้นเท่านี้ฟองนะครับแต่เนื่องจากว่าการที่คุณทานแต่ไข่อย่างเดียวบางคนบอกฉันขอทานไข่วันละ10ฟองเลยได้ไหมเพื่อที่จะได้โปรตีน60กรัมนะครับจริงๆแล้วสามารถทำได้ไหมทำได้แต่คุณจะขาดสารอาหารอย่างอื่นเพราะไข่มีสารอาหารก็จริงแต่คุณควรจะได้โปรตีนจากอย่างอื่นบ้างเช่นโปรตีนจากเนื้อสัตว์หรือว่าเป็นโปรตีนจากปลาเห็นไหมมันก็จะมีสารอาหารอย่างอื่นที่ไม่เหมือนกับที่ไข่ไก่มีคุณควรจะต้องทานโปรตีนจากนมบ้างเพื่อให้ได้แคลเซียมคุณควรจะต้องทานโปรตีนจากพืชบ้างเพื่อให้ได้วิตามินเกลือแร่อื่นๆที่เนื้อสัตว์ไม่มีดังนั้นคุณเห็นแบบนี้แล้วนะครับอย่าไปกลัวการทานไข่เพราะว่าไข่เนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับและในเรื่องของคอเลสเตอรอลที่หลายๆคนกลัวนะครับหมอหนึ่งบอกเลยว่าถ้าคุณได้เคยชมคลิปเก่าๆของหมอหนึ่งจะรู้ว่าแต่ก่อนที่เขากลัวคอเลสเตอรอลเพราะเขาคิดว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยพอสูงแล้วเนี่ยจะทำให้หลอดเลือดของคุณไม่แข็งแรงแต่ถ้าคุณเริ่มสังเกตดีๆจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวเลขอื่นๆที่คุณควรจะต้องพิจารณามากขึ้นในผลเลือดไขมันของคุณซึ่งมันก็คือค่าไตรกลีเซอไรด์และค่า HDL ถ้าผลเลือดของคุณออกมาแล้วไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL แล้วมากกว่า 2 อันนั้นคือกำลังบ่งบอกว่าร่างกายของคุณหลอดเลือดเนี่ยเริ่มไม่ค่อยดีนะครับเพราะในคนที่สุขภาพหลอดเลือดดีเนี่ยค่าไตรกลีเซอไรด์จะต้องต่ำแล้ว HDL จะสูงพอหารกันออกมาแล้วมันจะต้องน้อยกว่า 2 ดังนั้นแต่ก่อนอาจจะกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลเป็นหลักแต่ปัจจุบันนะครับอยากให้มานั่งดูค่าไตรกลีเซอไรด์กับค่า HDL เพิ่มมากขึ้นซึ่งมันจะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจร่างกายของคุณมากขึ้นนะครับไม่ใช่พอหมอบอกว่าต้องระวังคอเลสเตอรอลสูงก็เลยระวังคอเลสเตอรอลสูงอย่างเดียวตัวอื่นไม่ได้สนใจเลยนะครับเวลาดูผลเลือดเราต้องดูทุกๆตัวพร้อมกันไปนะครับดังนั้นย้อนกลับมาที่สิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะครับว่าเวลาลดน้ำหนักเราลดด้วยไข่ต้มได้จริงหรือเปล่าคำตอบก็คือลดได้จริงนะครับแต่ไม่ใช่ว่าคุณทานไข่ต้มอย่างเดียวแล้วคุณจะผอมไม่ใช่แบบนั้นนะครับหลักๆแล้วก็ต้องย้อนกลับมาที่เราคุยกันตอนต้นว่าร่างกายของคุณใช้พลังงานจากแป้งน้ำตาลแล้วก็ใช้พลังงานจากไขมันอยู่แค่2แหล่งนี้เท่านั้นนะครับถ้าคุณอยากผอมคุณต้องลดน้ำตาลลดแป้งลงเพื่อให้ร่างกายไปเอาไขมันมาใช้ส่วนไข่กินเข้าไปได้พลังงานก็จริงแต่ร่างกายของคุณไม่ได้เอามันมาใช้เป็นพลังงานหลักแต่มันทำหน้าที่ในการให้สารอาหารในการไปเสริมสร้างส่วนต่างๆของร่างกายของคุณให้แข็งแรงนะครับและข้อดีของมันก็คือพวกโปรตีนจากธรรมชาติพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยให้คุณอิ่มนานเห็นภาพไหมครับเนาะแล้วทานได้วันหนึ่งกี่ฟองนะครับก็จริงๆจะทาน3ฟอง4ฟองหมอหนึ่งก็ทาน 3-4 ฟองต่อวันนะครับซึ่งเหตุผลที่ไม่ทานเยอะกว่านั้นไม่ได้หมายความว่าหมอหนึ่งกลัวคอเลสเตอรอลสูงนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเราควรจะไปสนใจค่าอื่นมากขึ้นก็คือค่าไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL แต่ที่ไม่ได้ทานมากกว่านั้นเพราะว่าเราควรจะได้โปรตีนจากหลากหลายแหล่งได้โปรตีนจากพืชบ้างได้จากนมบ้างได้โปรตีนจากสัตว์บ้างอย่างนั้นนั่นเองนะครับก็จะทำให้ร่างกายของคุณได้สารอาหารแบบครบถ้วนนะครับและสำหรับคนอื่นที่ทานไข่อย่างอื่นที่ไม่ใช่ไข่ต้มนะครับก็สามารถทานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ลวกไข่ตุ๋นไข่ดาวไข่เจียวแต่พวกไข่ที่มีน้ำมันเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทานอาหารที่เป็นมันๆทอดๆมื้อนั้นคุณควรจะต้องงดพวกอาหารที่เป็นแป้งออกไปเพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของคุณทานอาหารที่เป็นแป้งกับน้ำตาลเข้าไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออะไรครับร่างกายของคุณก็จะไม่ได้เอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานสุดท้ายมันก็จะเกิดเป็นไขมันสะสมอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นทานไข่ได้มื้อไหนทานไข่ที่ใช้น้ำมันมื้อนั้นก็งดพวกแป้งออกไปนั่นเองนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ชมนะครับแล้วก็ใครมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรหรือว่าอยากพูดคุยกับหมอหนึ่งก็คอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ